เกี่ยวกับอนุสัญญาภาษีซ้อนค่ะพอดีได้รับ invoice จากญี่ปุ่นรายการค่าที่ปรึกษาอยากทราบว่าต้องหัก 15% เพื่อยื่นภงด54และยื่นภพ36ใช่ไหมคะ 2. ทางญี่ปุ่นระบุใน invoice ว่าไม่หัก ณ ที่จ่ายอย่างนี้เราควรทำอย่างไรได้บ้างคะถ้ามีรายได้อยู่ในประเทศไทยแต่ผู้รับไม่ได้อาศัยอยู่ในไทยเช่นเงินปันผลต้องจ่ายภาษีไหมคะเมื่อเราไม่นำเงินปันผลมาเป็นรายได้เพราะถือหุ้นเกิน 50% เราก็บันทึกทางบัญชีไปแล้วตัวภาษีถูกหักที่จ่ายเราทำอย่างไร เกี่ยวกับอนุสัญญาภาษีซ้อนค่ะพอดีได้รับ invoice จากญี่ปุ่นรายการค่าที่ปรึกษาอยากทราบว่าต้องหัก 15% เพื่อยื่นภงด54และยื่นภพ36ใช่ไหมคะ 2. ทางญี่ปุ่นระบุใน invoice ว่าไม่หัก ณ ที่จ่ายอย่างนี้เราควรทำอย่างไรได้บ้างคะคือต้องบอกคุณเตยตองด้วยนะครับว่า ค่าที่ปรึกษาเนี่ยมันเป็นกำไรทางธุรกิจนะครับก็คือเป็น ไม่ใช่40วงเล็บ2ถึง6ฉะนั้นค่าที่ปรึกษาเนี่ยนะครับอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยเราไม่ต้องเสียอยู่แล้วนะครับเราไม่มีหน้าที่ต้องหักอยู่แล้วเว้นแต่ว่าค่าที่ปรึกษานั้นเป็นเรื่องของค่าสิทธิ์หรือความรู้เฉพาะซึ่งต้องดูในสัญญาให้ดีนะครับเพราะหลายครั้งที่ผู้ประกอบการเนี่ยไม่หักเพราะถือเป็นค่าที่ปรึกษาแต่พอไปดูเนื้อหาในสัญญาเนี่ยมันกลายเป็นความรู้เฉพาะทางเป็นเรื่องเฉพาะเรื่องสรรพากรจะตีเป็นค่าสิทธิ์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจากคำถามเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ค่าที่ปรึกษานะครับค่าที่ปรึกษานี่ถือเป็นกำไรธุรกิจกำไรธุรกิจก็คือ เงินได้ที่ไม่เป็น40วงเล็บ2ถึง6ฉะนั้นไม่มีหน้าที่ต้องหักอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องหัก คำถามที่2ก็คือต้องยื่นภพ36ไหมต้องยื่นนะครับ ค่าที่ปรึกษาเนี่ยเป็นค่าที่ปรึกษาจากต่างประเทศแล้วมาใช้งานในเมืองไทยก็ต้องเสียภพ36ด้วยนะครับถือว่านำเข้าบริการจากต่างประเทศแต่ถ้าเกิดเป็นการให้คำปรึกษาแล้วการใช้คำปรึกษานั้นอยู่ที่ต่างประเทศก็ไม่มีภพ36ฉะนั้น จากคำถามเนี่ยมันต้องดูในเนื้อรายละเอียดได้มากกว่านี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยค่าที่ปรึกษา DTA ไทยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเป็นกำไรธุรกิจไม่ต้องหัก 15% นะครับข้อที่2จะต้องยื่นภพ36ไหมก็ต้องดูว่าการรับคำปรึกษานั้นมาใช้ประโยชน์ในเมืองไทยหรือใช้ประโยชน์ที่เมืองนอกถ้าใช้ประโยชน์ในเมืองไทยต้องยื่น 7% ด้วยแบบภพ36แล้ว ไอ้ภพ36ที่เรานำส่งเนี่ยถ้าเราอยู่ในธุรกิจภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราก็สามารถนำมาเป็นภาษีซื้อได้ นะครับก็แสดงว่าเราก็ไม่ได้เสียอะไรไปนะครับแต่ทำให้ถูกต้องแต่ถ้าเกิดเป็นบริการค่าที่ปรึกษานั้นที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็ใช้งานด้านปรึกษานั้นที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะถือว่าใช้บริการที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องยื่นภพ36นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับว่าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับถ้ามีเวลาก็เรียนเชิญนะครับ Tax Advisor 9 ของสมาคมผู้สอบบัญชีภาษีอากร ถ้ามีรายได้อยู่ในประเทศไทยแต่ผู้รับไม่ได้อาศัยอยู่ในไทยเช่นเงินปันผลต้องจ่ายภาษีไหมคะคือถ้ามีรายได้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหลักแหล่งเงินได้เนาะหลักแหล่งเงินได้ก็เกิดจากหน้าที่ที่ทำในประเทศไทยนะครับหรือกิจการที่ทำในประเทศไทย นะหรือกิจการนายจ้างในประเทศไทยหรือทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทยแล้วเรามีรายได้แม้เราจะอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องเสียภาษีในเมืองไทยทั้งหมดแต่จากคำถามเนี่ยบอกว่าได้รับ เงินปันผล นะครับถ้าเงินปันผลเนี่ยนะครับคุณอยู่ ที่ในประเทศไทยแล้วได้รับเงินปันผลแล้วก็ถือเป็น Final Tax ได้นะครับแต่มีหน้าที่ต้องเสียนะ Final Tax ก็คือโดนหักแล้วก็จบไปเลย นะครับนะต้องเสียแต่ถ้าเกิดได้รับที่ต่างประเทศก็ต้องนำมาเป็นรายได้แล้วก็ยื่นในเมืองไทยถ้า นะครับได้รับเงินปันผลในประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นได้รับเงินในประเทศไทย นะแต่สามารถถือเป็น Final Tax ได้เลยถ้าไม่อยากยุ่งวุ่นวายก็ยอมให้ หัก 10% นั้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปยื่นภาษีไม่ต้องไปยื่นแบบนะครับก็จบแล้วนะครับ เว้นแต่ว่าเราอยากจะขอคืนเพราะเห็นว่าขอคืนแล้วได้เงินก็ไปยื่นแบบนะไปลองคำนวณดู เมื่อเราไม่นำเงินปันผลมาเป็นรายได้เพราะถือหุ้นเกิน 50% เราก็บันทึกทางบัญชีไปแล้วตัวภาษีถูกหักที่จ่ายเราทำอย่างไรแสดงว่าคุณจินถามในมุมของบริษัทเราได้รับเงินปันผลและเราก็ถือหุ้นเกิน 50% ใช่ไหมครับ ถ้าเราถือหุ้นเกิน 50% เนี่ย นะเวลาเขาจ่ายปันผลมาเนี่ย นะเขาต้องไม่หักเรานะเราต้องส่งเอกสารให้เขาว่าเราได้รับเงื่อนไขยกเว้นรายได้ฉะนั้นเวลาเขาจ่ายเงินปันผลมาสมมุติจ่ายมา100,000เขาไม่มีหน้าที่หักเรานะครับเราต้องส่งเอกสารให้เขาว่าเราถือหุ้นเข้าเงื่อนไขผู้จ่ายก็ไม่ต้องหัก นะครับแต่ถ้าเกิดเขาหักเราไปแล้ว ไอ้ 10% นี้ก็เอาไปเครดิตภาษีสิ้นปีได้นะครับอันนี้น่าจะถามในรูปแบบของนิติบุคคลนะครับสรุปนะครับคุณจิน 10% ที่เขาหักเราเนี่ยก็เอาไปเครดิตภาษีไปขอคืนแล้วกันนะครับ ก็มีสิทธิ์ขอคืนครับ